Taokae Cafe ประจำเดือนนี้เราอยากพาทุกคนไปเที่ยวตามรอยคาเฟ่ยุค 90 กันเลย KIDKID Store and Cafe คาเฟ่ธีมหมากฝรั่งคิดคิดที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่วัยเด็ก ที่เนี่ยตกแต่งน่ารักน่ารักแถมถ่ายรูปได้เก๋มากๆ และเต็มไปด้วยของฝากมากมาย จากแบรนด์คิดคิดที่มีทั้งทีวีจอแก้ว เครื่องเล่นยุค 90 มีหมวก มีเสื้อกระเป๋า บอกเลยว่าน่ารักสุดๆ มาเที่ยวที่คาเฟ่คิดคิดต้องไม่พลาดหมากฝรั่งสดที่ทำสดใหม่ๆ ออกจากเตาเลยทุกคน แถมยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ ให้ทำอีกมากมาย มาที่เนี่ยที่เดียวบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ร้านตั้งอยู่ในเพชรเกษม ซอย 63/1 นั่ง MRT มาลงสถานีหลักสอง แล้วต่อรถเข้ามาเดียวเอง ใครนะที่อยากได้สถานที่เที่ยวใหม่ สถานที่ถ่ายรูปเก๋ๆ เถ้าแก่คาเฟ่ แนะนำที่นี่เลยนะ
เถ้าแก่คาเฟ่